สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto Vibes สถานที่ที่รวมทุกสิ่งเกี่ยวกับโลกของมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเทคโนโลยีล้ำสมัยรีวิวเจาะลึกและทุกความเคลื่อนไหวของวงการสองล้อที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าคุณคือสายบิดสายซิ่งหรือแค่รักในเสียงเครื่องยนต์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Suzuki Gixxer 250 รุ่นปี 2027 รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Suzuki ที่กำลังเป็นกระแสแรงมากในตอนนี้ในกลุ่มผู้รักมอเตอร์ไซค์ระดับ Entry Class Premium เพราะไม่ใช่แค่เรื่องดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวเพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงความแรงสมรรถนะและฟีเจอร์ที่จัดเต็มในราคาที่เอื้อมถึงได้ สำหรับ Suzuki Gixxer 250 ปี 2027 รุ่นนี้ถือว่าเป็นการอัปเกรดจากเวอร์ชั่นก่อนหน้าในหลายด้าน ตั้งแต่เครื่องยนต์ที่พัฒนามาใหม่ให้แรงขึ้นแต่ยังคงความประหยัดน้ำมัน ระบบการสะเทือนที่ปรับเซตมาให้แน่นหนึบมากยิ่งขึ้น ไปจนถึงหน้าจอเรือนไมล์แบบใหม่ที่ใช้งานง่ายและแสดงผลชัดเจน แม้จะขี่ตอนกลางคืนก็ไม่มีปัญหา ในเรื่องของดีไซน์ Suzuki ยังคงเอกลักษณ์ของ Gixxer เอาไว้ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบ LED ที่ให้อารมณ์สปอร์ตเต็มพิกัดถังน้ำมันที่มีสันคมชัดเจนพร้อมการจัดวางตำแหน่งท่านั่งที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถแนว naked bike ผสมสปอร์ตเบาๆแถมยังมีสีใหม่ในปี 2027 ที่ถูกออกแบบมาให้โดนใจทั้งสายซิ่งและสายเท่ เครื่องยนต์ที่ติดตั้งมาใน Suzuki Gixxer 250 ปี 2027 นี้เป็นแบบ 1 สูบขนาด 249 cc แบบ 4 จังหวะ SOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำที่ให้แรงม้าสูงสุดถึง 26.5 แรงม้าที่ 9,300 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 22.2 นิวตันเมตรที่ 7,300 รอบต่อนาทีให้การตอบสนองที่ดีทั้งในรอบต้นและรอบปลาย เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและออกทริปไกลๆได้อย่างสบาย ระบบส่งกำลังยังคงเป็นเกียร์ 6 สปีดเหมือนเดิมแต่มีการปรับอัตราทดให้เหมาะสมกับรอบเครื่องยนต์ที่ปรับจูนมาใหม่ ทำให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลมากขึ้น พร้อมทั้งมีระบบ Assist and Slipper Clutch ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ลงได้อย่างมั่นใจ ลดอาการล้อล็อกเวลาลงเกียร์หนักๆในขณะที่กำลังลดความเร็วอย่างกระทันหัน ระบบการสะเทือนหน้ามาพร้อมโช้คอัพแบบ telescopic ขนาดใหญ่พิเศษที่สามารถดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีส่วนด้านหลังใช้โช้คแบบ monoshock ที่สามารถปรับ preload ได้ถึง 7 ระดับทำให้สามารถเซตความหนืดได้ตามสไตล์การขี่ของแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นสายซิ่งที่ชอบช่วงล่างแข็ง หรือสายเดินทางที่ต้องการความนุ่มนวล ในส่วนของระบบเบรก Gixxer 250 รุ่นปี 2027 มาพร้อมดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมระบบ ABS แบบ Dual Channel ที่เพิ่มความมั่นใจทุกครั้งในการเบรก ไม่ว่าจะเจอสภาพถนนลื่นหรือเบรกกระทันหัน ระบบจะช่วยให้รถไม่เสียการควบคุมง่ายๆ ซึ่งถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่หลายคนมองหาในรถระดับนี้ เรือนไมล์ของรุ่นนี้ได้รับการอัปเดตใหม่เป็นแบบ Full Digital ที่แสดงข้อมูลอย่างครบถ้วนทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์เกียร์ที่ใช้อยู่ระยะทางน้ำมันคงเหลือนาฬิกา และไฟเตือนต่างๆ ที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจของ Gixxer 250 ปี 2027 คือท่อไอเสียแบบใหม่ที่ให้เสียงคำรามดุดันขึ้น แต่ยังผ่านมาตรฐานไอเสียระดับโลกยูโร 5 ซึ่งเหมาะมากสำหรับคนที่อยากได้ feel สปอร์ต แต่ยังคงรักโลกและประหยัดน้ำมัน เพราะจากการทดสอบในสนามจริงรถคันนี้สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยได้ประมาณ 35-40 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ 156 กิโลกรัมทำให้ควบคุมง่ายแม้จะเป็นมือใหม่หัดขี่ และสำหรับความสูงเบาะอยู่ที่ 800 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าเป็นความสูงมาตรฐานที่เหมาะกับผู้ขี่ชาวเอเชียโดยเฉพาะคนไทย ทำให้ยืนคร่อมแล้วมั่นใจไม่ต้องเขย่งมากจนเกินไป ในปี 2027 นี้ Suzuki ได้เปิดตัว Gixxer 250 ด้วยราคาที่น่าสนใจมาก โดยราคาจำหน่ายในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ 128,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ให้มา และยังถือว่าเป็นหนึ่งในรถ Naked 250 ที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดตอนนี้ นอกจากนี้ Suzuki ยังมีของแถมพิเศษสำหรับลูกค้าที่จองภายในระยะเวลาโปรโมชั่น ได้แก่เสื้อแจ็คเก็ตกันลม Gixxer Edition หมวกกันน็อกดีไซน์พิเศษ และบริการเช็คระยะฟรี 3 ครั้งภายในระยะเวลา 1 ปีพร้อมรับประกันเครื่องยนต์ 3 ปีหรือ 30,000 กิโลเมตรอีกด้วย ในเรื่องขององค์การใช้งานจริง Gixxer 250 ปี 2027 เหมาะกับการขี่ทั้งในเมืองที่ต้องเจอกับรถติดหรือถนนขรุขระ เพราะช่วงล่างที่ปรับจูนมาดี และยังสามารถออกทริประยะกลางไกลได้อย่างสบาย ด้วยเครื่องยนต์ที่ตอบสนองดีและการควบคุมที่มั่นคง หลายคนที่ได้ลองขี่ Gixxer 250 รุ่นใหม่นี้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกประทับใจตั้งแต่แรกสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นความนุ่มของคลัตช์การเปลี่ยนเกียร์ที่ลื่นไหล หรือแม้แต่เสียงเครื่องยนต์ที่กระหึ่มแต่ไม่หนวกหูจนเกินไป ซึ่งจุดนี้ทำให้หลายคนเลือกเป็นเจ้าของโดยไม่ลังเล อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือความง่ายในการดูแลรักษาซูซูกิขึ้นชื่อว่าเป็นค่ายที่ค่าบำรุงรักษาถูก อะไหล่หาง่ายและมีศูนย์บริการทั่วประเทศซึ่งเป็นสิ่งที่คนใช้งานจริงต้องให้ความสำคัญ และ Gixxer 250 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังในจุดนี้ สรุปแล้ว Suzuki Gixxer 250 ปี 2027 เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ลงตัวมากทั้งด้านสมรรถนะรูปลักษณ์ฟีเจอร์และราคาเหมาะสำหรับทั้งมือใหม่ที่อยากได้รถแรงแรงขี่ง่ายๆ และผู้ขี่ที่มีประสบการณ์แล้วแต่กำลังมองหารถที่คล่องตัวแต่ยังให้อารมณ์สปอร์ตอยู่ครบ ถ้าคุณเป็นอีกคนที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์ระดับ 250cc ที่มีความคุ้มค่าทุกด้าน Suzuki Gixxer 250 รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Moto Vibes ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ